สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
ครับ Robocafe และ
และ Kyozaki
Kyozaki ทอยครับผม ก็วันนี้
เฮ้ยรีวิวไปแล้วนี่
เป็น
ไฟที่คิดถึง
อันนี้ไฟเป็นงานโมครับ งานโมจีน
โมจีน
แพ็กเกจสวยงาม
โมจีน
แพ็กเกจสวยงาม
แพ็กเกจสวยงามยังไม่แกะนะยังไม่แกะ
ก็เลย เอามาแกะ เอามาให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างพี่มุมมองพี่
เอ๊ะมันก็ดูคล้ายๆเลยนะ
SMP อ่ะ
คล้ายๆสีอันนี้มันเป็นสาย
ฮัลโหล
คล้ายๆ CFM เลยอ่ะ
die-cast พี่
นี่
อันนี้เป็นสาย die-cast
ที่เมื่อกี้อึ้งก็คืออันนี้
เฮ้ยไอ้นี่มันดีกว่า CSM อีกป่ะ
ไม่
CSM มันอย่างนี้ป่ะไม่ใช่นี่
มันเป็นพลาสติกครับ แต่ว่าอันนี้มันทำสาย
ทำเป็นเหล็ก
เหล็กขึ้นมา
โอ้สายนี้มันดูเท่อะ
แล้วก็ข้อต่ อเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนในหนังด้วย ไม่อย่างนี้ครับมันจะนิ่มๆอย่างนี้ มันจะนิ่มๆอย่างนี้ เอาไว้สำหรับโยนไปโยนมาได้ในหนังเรื่องนี้เข็มขัดจะหลุด
อ๋อ อ๋อ
ก็หลักๆแล้วไม่ใช่อะไรคือมันก็ดูเหมือนใช่ป่ะ
เอาเหรอ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันพังง่ายมากพี่
เออ
เล่นแป๊บเดียวไอ้ตัวเนี้ย
พังง่ายมากเลย
ตัวระบบมันอะ
แล้วไอ้ถามหน่อยไอ้สายเนี้ยไปเล่นกับ CSM ได้ป่ะ
ไม่เคยลองเลย
เฮ้ยถ้าได้นี่แบบ
แ
เท่มาก
นะมันไม่มีถูกไหม
ต่ทีเนี้ยสายมันสั้นนะ สายมันสั้นนะ มันสั้นกว่า CSM จริงนะ
เออว่ะดูสั้นๆอืม
เนี่ยมันดูนิดเดียวเอง อ่ะพี่ลองประกบเนี่ย เนี่ยมันไม่ยาวนะ พี่ลอง
เออ เฮ้ยได้อยู่เนี่ยโอ้
มัน
โอ
โหมิด้เลย
ย หุ่นดีไว้
<laughs> พี่เอก
พี่เอกดูดิ พี่เอกลองดูดิ
นี่มันแกล้งผม
ไม่ลองวัดไซส์ไง
พี่เอกลองดู
มันเหมือนแกล้งผมเลยเอล36
ก็พอได้อยู่ 36
ได้ ได้เห็นไหม
36
ได้ ได้ได้
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นั้น
ประมาณ36 37แต่ดูมันเล็กมากเลยนะ
แม็กซิมัมอ่ะ38
ไม่ดูมันเล็กมากเลยนะ
เออ
ดูจาก
อ่า
อันเนี้ย
อ่าอ่า
แต่สรุปแล้วได้ประมาณ 38เนาะ
ได้ 38
แต่เท่นะผม
ประมาณ
38 40นี่แบบหมิ่นหมิ่นแน่นสุดๆแล้ว
ชอบ เย็นๆด้วย เย็นๆด้วย
ประมาณนี้
นะ
เย็นๆ
เอาคัตเตอร์หรือกรรไกรให้หน่อยพี่
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
แกะเลย
แกะเลยเหรอ
ใช่ คือด้วยเนี้ยเขาจะมีถ่านมาให้อยู่ข้างในนะ ทีเนี้ยถ้าเกิดของมันนานๆไปเนี่ยระวังถ่านมันมีปัญหานะ
มันก็แนะนำว่าถ้าซื้ออันนี้ไปก็เ
ซื้อมาก็เล่นเลย
ก็
ล่นเลย
ซื้อมาก็เล่น
ซื้อ
นะ
เลย
นี่ผมก็เลยยังไม่ คือผมอ่ะกลัวเหมือนกัน
เพราะหลังๆพี่ถ้าตัวใหม่ๆบอกมีฐานพี่ก็แกะมาเล่นเลย
แกะเล่นเลย
มันมีขายไปให้ลูกค้าอันหนึ่งลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติด
ไม่เหรอ
แล้วผมต้องไปเสียค่าซ่อมให้ แล้วผมไม่รู้ว่าลูกค้าแม่งสลับไปหรือเปล่า
เอาละ
เอา
แต่ว่า
เอา
จากหน้าร้านไงแต่จริงๆคืองงเหมือนกันว่าแบบมันก็ไม่น่าเสียนี่หว่า แล้วผมต้องรับผิดชอบไปอันหนึ่งก็คือผมเลยบอกว่าคือคุณภาพมันอะ คือมันเสียง่ายแน่นอน
อืม
อืมอืม
ถ้าเจอขนาดนั้นอะ
อืม
ในนี้ซึ่งมันมีฐานอยู่ข้างในอยู่แล้ว มันมีฐานอยู่ข้างใน เสียงประมาณเนี้ย
เสียง
เสียงดังกว่าของ
ดัง
CSM นะ
ชัดเจน
มันดังกว่าแต่พี่ลองดูดิความแตกเห็นปะ
เสียงไม่นุ่มเสียงไม่เพราะ
เออเสียงมันเป็นเสียงก๊อปอ่ะ
อ่า
เออ แล้วก็วัสดุเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าอ่ะ คือมันเหมาะสำหรับเน้นเล่นอ่ะ
คือเหมาะพวกคอสเพย์อ่ะซื้อไปเดินคอสเพย์
คือ เออ
ซื้อไป
อย่างเงี้ย
คือถ้าสมมติ
หรือว่าซื้อเล่นแบบขำๆไม่ได้เล่นบ่อย
ปก ปกติแท้อะ
อืม
ถ้าเราเล่นบ่อยๆอ่ะตัวฝาข้างหลังอ่ะมันก็จะเป็นรอย
อืม
ตัวชิปเหมือนกันเวลาดึงเข้าดึงออกเนี่ย
มันก็จะเป็นรอยถลอก
มันก็จะเป็นรอย เออแต่ทีเนี้ย
อันนี้ชิปเป็นเหล็กปะจำได้
ก็
CSM เป็นเหล็ก
ไม่ไม่
มีเหล็กเย็นเย็น
มีผสมแต่ว่าไม่ได้เต็ม
นิดหน่อยแต่ไอของ CSM เหล็กหนักๆเลย
เออไม่ได้เต็มร้อย มันเต็มกว่า
อืม
ก็ เนี่ยเสียงว่าเสียงมันดัง
แล้วอันนี้คือมีแค่เข็มขัดอย่างเดียว
เออตอนนี้มีแค่เข็มขัดอย่างเดียว
ไม่มีไออย่างอื่นที่มาเสริม
ซีชา
เนี่ย
ตอนนี้มีแค่เข็มขัดอย่างเดียวแล้วก็มันมีเสียงเพลง
ถ้าไม้ตายมีไหม
มันโอ้โหเพลงมันดัง
โอ้มีเพลง
แต่มันดังแบบดังแตกอะ ดังแตกนะ
ผมว่า
มันดังแตกเลยนะเออ
ดังแสบแก้วหู
อืม
ก็ใครเล่นก็ อย่าไปเล่นใกล้หูบ่อย
เออ
มันดังไปอะ
ดังไป
ทุกวันนี้ผมยังเก็บ memory
แล้วเนี่ยพอมันดังไป นานไปใช่ป่ะมันก็จะแตกนะน่ะเสียงมันจะไอ้ลำโพงมันจะแตกนะ
มันไม่เบื่อพี่
ดังไปเนาะ
อืมดังจริง แล้วอะไรท่าไม้ตายอะไร
เนี่ยก็กดไม้ตาย แต่ว่ามันไม่มีตัวเชื่อมไง
แล้วที่บอกว่าไอ้นี้ต้องไปเชื่อมกับ
ไอตัว
อีกอันนึงอะไรอ่ะมันทำได้ไหมหรือว่ายัง
ไอรุ่นนี้เหรอ
รุ่นนี้เชื่อมไม่ได้
ไฟช็อตไฟช็อต
คือตอนนี้มันยังไม่ได้ออกไอพวกนั้นออกมา
ซึ่งไม่รู้ว่ามันเชื่อมได้หรือไม่ได้
ก็อาจจะต้องซื้อเป็นรถใหม่เป็นล็อตใหม่คือสมมุติว่าเวลามันออกรถล็อตแรกๆมาใช่ป่ะบางทีมันทำล็อตใหม่มามันเชื่อมไม่ได้
โม รุ่นใหม่เลย ล็อตใหม่ มันก็
มันก็ไปขายเพิ่มเออ
ทำใหม่เลยเป็นแพ็ครวมเลย
คือความข้อ
แก้ไปเรื่อยๆ
คือมันแก้เออมันแก้ไปเรื่อยๆ
แก้ไปเรื่อยๆแบบสไตล์จีน
แล้วคนซื้อไปก่อนนะ ก็ต้องซื้อใหม่ดิ
อ่ะ ไม่
ใช่ป่ะ
ก็ BYD ไง
โอ้โห เนี่ยมันก็จะ
ก็ซื้อไปก่อนไม่ใช่
คือเขาเรียกว่าไง
ก็ได้ใช้ก่อนได้เล่นก่อนใช่ไหมพี่เอก
มัน
ใช่ BYD
ก็
โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นรอย
ถ้าการใช้งานอ่ะเน้นแค่มาเป็นแบบ ใช้แบบแป๊บเดียวอ่ะใช้แบบขำๆใช้แบบ
อืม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 
ที่มันไม่ต้องถนอมอะไรเงี้ยได้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติจะไปเก็บสวยๆอ่ะ
อ่ะ
ก็
เปิดเหรอพี่เอก
เปล่าฮะ
ไม่มันแน่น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 
ไม่มันแน่นอยู่มันแน่น มันแน่นครับมันแน่น
มันแน่นมันแน่น
ทำไม
อะไรนะ ทาคุมิ
โอ้โห
อ่ะลองเล่นลองเล่นลองเล่นให้พี่ลองเล่นเลย
เรียกผมเหรอ
อ่ะลองเล่นดูลองเล่น
พี่เอก เออมันเป็นโหมดปืนไหม
อันนี้ต้องกด 1103ก่อน แล้วกด enter เออแล้วก็เป็นหญิงดูไฟ
ไม่มันมีไฟข้างหน้านะ
มีไฟนี้ มีไฟตรงนี้ แล้วเนี่ยเสียงอะออก delay นิดนึง
อืม
เสียงมันจะออก delay นิดนึงเห็นป่ะแล้วก็ลองกด
555แปลงร่าง
279มันชาร์จมั้ง
279
ชาร์จอันเนี้ยชาร์จ enter enter นี้
อ้าวนี่
อ้าวมันลิงก์เหรอ
ไม่ถ้า
ไฟติดด้วยเว้ย
อ๋อมัน ไม่ฮะมันถึงเวลามันเตือน
อ๋อ ไม่เกี่ยว
ไม่กดได้เหมือนกันกดตัวเนี้ย เดี๋ยวลองแปลงร่างก่อน แล้วพี่กดด้านข้าง ด้านข้างเนี้ยปุ่มเล็กๆแล้วพี่เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
นี่ไงเนี่ย
อ้าว
แล้วพี่ลองกดปุ่มโทรศัพท์ อันนี้คือเหมือนถอดการแปลงร่าง
เฮ้ยมันก็ลิงก์ได้นะเว้ย
เฮ้ย มันลิงก์นะ มันไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะไม่ใช่แบบก๊อปกระจอกนะ
เฮ้ย
ก๊อประดับหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย มันดีกว่าที่คิดไว้ขออีกทีได้ไหมเมื่อกี้จำไม่ได้
กดเลยนะกดเลย
555
แปลงร่าง enter
แล้วไงไฟไม่ติด
อันนี้
แล้วกด
อันนี้ป่ะ
เนี่ย
แล้วก็ กดตัวปุ่มแดงเป็นยกเลิกการแปลงร่าง เออ นั่นแหละประมาณนี้แล้วก็
เฮ้ย
ก็ได้อยู่นะ
โหมดปืนก็พี่ลองกด 3821ดู3821แล้วกด
นะพี่เอก
enter อะไรประมาณนี้มันก็จะมี
เรียกมอไซค์ใหญ่
มันจะมีรหัสอะไรของมันอะไรประมาณนี้ครับ
มอไซค์มายัง
อยู่หน้าห้างละ
โดนยามโดนรปภ.อุ้มไปยัง
โดนแต่เสียงมันแสบหู
อ่ะโทษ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 
แต่อย่าไปเล่นใกล้ๆหูว่า เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะให้พี่เล่นบ้าง
ก็ประมาณนี้
เฮ้ยมันเท่มาก
ชอบอันเนี้ย 555ชอบตรงนี้
แล้วก็
พี่
ไม่ต้องถ้าไม่ต้องใส่ก็กดด้านข้างครับมันจะมีปุ่มเล็กๆกดอยู่ลองกดดู
อ๋อ
ก็เล็กอยู่ประมาณนี้
อ๋อ โอ้โห
จริงๆจริงๆก็คือ
ชอบที่ลิงก์กันได้
ใส่แล้วพอ สับลงไปมันไปเตะสวิตช์นี้พอดี
จะไปกดใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วซึ่งถ้าสมมติเราจะใช้ห้ามไม่ตายสวิตช์นี้มันต้อง ถูกกดไว้
เพราะว่ามันจิ้มลงถูกไหม
มันถึง จะใช้ exit shot ได้แต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้ปุ่มนี้มันไม่ได้โดนถูกกดไว้ใช่ป่ะแล้วลองกดไม่ตายเห็นป่ะมันจะ
อ่า อืม
error
อ๋อ
เพราะตรงนี้มันไม่ได้ถูกแปลงร่างไว้
เฮ้ยมันลิงก์อะ ดูไปดูมาชอบ มันลิงก์นะ
อืมย่อมเยาย่อมเยา
เนี่ยแล้วกดไว้
ย่อมเยาเนี่ย
เขาเรียกย่อมเยา
เนี่ย
คือ
โอ้
ก็เหมือนเดิมครับก็บอกว่า
หน้าตาดูได้ใส่คอสเพย์ก็ดู
สายเล่น สายเล่นไม่
สาย
ใช่
คิดมาก
เล่นก็ไม่สายเล่นไม่คิดมาก
สายเล่นไม่คิดมากสนุกเลยสนุกเลย
ส่วน
สนุก
ตัวไม่สนับสนุนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าซื้อมาเล่นขำๆผ่านๆไปอ่ะได้
อืม
ไว้เป็นกำลังใจในการเก็บซื้อของที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อคือเป็นอาจจะเป็นชอบแต่ว่ามีงบจำกัดเป็นจุดเริ่มต้นก่อน
อืม
อะไรประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลามัน
ก็พอเริ่มมีเงินเยอะขึ้นก็
พอมีงบ ก็ค่อย ค่อยขยับขยับ
ค่อยขยับ
เพราะว่าที่บอกว่า มันก็มีหลากหลายแบบนะ
ไม่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ซื้อแท้เลยอ่ะวันหนึ่งแท้มันอยู่ไม่ได้อ่ะมันไม่ทำใช่ป่ะ
อืม
เราก็ไม่มีของใหม่ให้เล่น
ไอ เราก็ไม่มีของใหม่ให้เล่น
ไรเดอร์ใหม่ๆก็ไม่เกิด
ประมาณนั้นเออ
อืม
มันอาจจะคือไรเดอร์มันยังไม่เคยหยุดผลิตไปถูกป่ะ
ใส่อย่างนี้ถูกไหม
แต่ว่าพี่จำช่วง Decade ได้ไหม
เนี่ย จะมีปุ่มตรงนี้มาแล้วพอสับปุ๊บมันก็จะไปเตะสวิตช์
เออ อืม
Decade ทำไม
มันจะมีช่วง Decade อะที่มันทำสั้นลงอะแปลว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้ว
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
หนังสั้นลงใช่ไหม
พี่แล้วพี่จำได้มามีช่วงหนึ่งที่อุลตร้าแมนมันไม่ฉายเลยอะ
อืม
เออเพราะว่า
ช่วงนั้นคือสปอนเซอร์มันหายไปหมดเลย
อืม
มันไม่มีคนที่จะเข้ามาลงทุน
มันก็ต้องมีคนสนับสนุนให้ดูอ่ะเพราะว่าเขาก็ต้องได้จากโฆษณาถูกไหม
ใช่ ทีนี้ ถ้าเกิดยุคแบบนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยคนเล่นแต่ของปลอมเนี่ย
อืม
วันหนึ่งเกิดของแท้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะก็คือจะไม่มีเรื่องใหม่ให้เราดูเลยนะ
อืม
เออมันก็จะกลายเป็นว่า
อืม
จะถูก drop ไปอ่ะจนเขาก็ต้องหาวิธีทางที่จะกลับมาทำใหม่ได้
อืม อืม
เหมือนอุลตร้าแมนก็ยังดีที่กลับมาได้
อืมอืม
เออ ซึ่งผมก็กลัวยุคแบบนั้นอยู่ว่าอยู่ดีเราดูทุกปีใช่ป่ะมีเรื่องใหม่ๆอยู่ดีปีนั้นไม่มีเลย
ใช่ อยู่ๆอยู่ๆหยุดไปเพราะว่าไม่เหมือน
เออ
ในเชิงการตลาดเขาก็เหมือนว่าตันไม่รู้ทำไปทำไม
ไม่เพราะว่าเขาทำมาก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีเงินเงินย้อนกลับไปเพราะว่า
ต้องมียอดขายมี มันต้องมีเงินหมุนให้ไปทำตอนต่อๆไป
ใช่ เพราะต้องไม่จ้างคนไหนจะทำCG ไหนจะกองถ่ายไหนจะนักแสดงอะไรพวกเนี้ย
แต่ไอ้กาบุนี่มันโหดร้ายกับกูนะ
อ๋อพี่แจ็คพอตเนี่ย
เออกูน่าจะเลือกขบวนการอื่นนะ โอ้โห
อ๋อปกติพี่ซื้อเซนไตไงมันไม่เยอะเท่าไรเดอร์ไง
ใช่เยอะมากเลยแล้วกะว่าจะลองแล้วดันมาเจอไอ้ตัวโหดอีก
ไรเดอร์มันเป็น อะไรนะผ่านไปกี่ตอนเอง5 ตอน6 ตอนของเต็ม
แม่งออกมาเต็มเลยเต็มโต๊ะเลย
มอไซค์ด้วยมอไซค์ด้วย
มอไซค์ก็มา
เออตัวเพิ่งโปรโมทใน
ไอ มัสเมโล่มอไซค์ป่ะ
ไม่เพิ่งโปรโมทในไอตัวที่มัน
ไอ้
เท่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 
เป็นสีชมพูชมพูใช่ไหมเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปรอบนี้พี่ซื้อได้เต็มที่เลยพี่อยาก
ใช่
เต็มที่เลยล่ะ
ซื้ออะไรพี่ซื้อเออซื้อเลย
เต็มที่เลยทั้งกาจะปองทั้งอะไรต่อมีอะไร
นี่เอ้า ก็ผมยังไม่ได้สั่งมาให้พี่นี่พี่รอเอาเลยเต็มที่เลยเออแล้วเดี๋ยว
กะไปลุยเต็มที่นะ
มันมี
พอหลังจากนั้นได้เดี๋ยวผมค่อยลุยมาให้
หลับตาเปิดตาด้วยนะพี่หลับตาเปิดตาตัวเดียวกันยิ้ม
เปิดตายิ้มหัวเราะ
น่าโกรธน่าโกรธ
ช็อกเลยอ่ะผมยังช็อกเลย
น่าโกรธ
มันใจร้ายไปมันใจร้ายไป
น่าโกรธ
อย่าพี่เอกใส่ปะล่ะลองใส่ดู
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันถลอก
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็ลองดูครับผม
นะ ก็ อันนี้ก็แวะ สอบถามได้ถูกไหม
ม
แต่มีจำนวนจำกัด
ีสั่งเพราะว่าบางทีอ่ะคือไม่เอามาขายเลยอ่ะก็จะมีลูกค้ามาบอกว่าพี่มีไหม
เออมันก็เป็นทางเลือก
ผมก็เลยต้องแบบ ติดมันนิดนึง
ไม่ได้แบบเน้นไม่ได้เน้น
ไม่ได้เน้นแต่ว่าเพื่อแค่คน support นิดหน่อย
ลูกค้าบา ง
เพราะว่าถ้าผมไม่เอาไม่มีเลยใช่ป่ะลูกค้าจะวิ่งหาคนอื่นอยู่ที่
ที่เขา เออ
<laughs> เราก็เลยเลือกไม่ได้
อืม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าเอามาให้ดูว่า
แต่ชอบสายเข็มขัดมันแต่ของแท้มันดูเอาไปเล่นถ้ามันไปใส่ของแท้ได้มัน
ประมาณนี้
อืม
น่าจะ
น่าจะ
นะ
ขั้วมันใกล้เคียงกันแต่ว่าอาจจะเหลื่อมๆกันนิดนึง
อย่าไปใส่เลย
เดี๋ยวมันถลอก
ขั้วมันอาจจะเหลื่อมๆกันนิดนึงครับประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ให้ด้วยนะครับที่ช่อง
Robocafe และ
และ
Kyozaki ทอยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ